คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันเหมือนวนลูปทำอะไรก็ไม่เปลี่ยน แรงบันดาลใจก็มีนะ แต่พอเริ่มทำไม่กี่วันก็หมดไฟ ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้ ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบ เพราะผมจะพาไปรู้จักกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกฎเรียบง่าย ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มาดูกันว่าทำไมกฎนี้ถึงสำคัญ และเราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มาทำความเข้าใจกันก่อนว่ากฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืออะไร กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นแนวคิดที่มาจากทฤษฎีการพัฒนาแบบสะสม หรือ Compound Effect ซึ่งกล่าวว่า หากคุณสามารถปรับปรุงตัวเองขึ้นทุกวันเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา หนึ่ง ปี คุณจะกลายเป็นคนที่เก่งกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่าเลยทีเดียว ลองนึกภาพว่า หากคุณอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน้าต่อวัน ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น หนึ่ง นาทีต่อวัน หรือนั่งสมาธิเพิ่มขึ้นวันละ หนึ่ง นาที และภายใน หนึ่ง ปี คุณจะพบว่าชีวิตขึ้นจะดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียว มาดูกันว่าทำไมกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงสำคัญ หลายคนมักคิดว่าการพัฒนาตัวเองต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เช่นการออกกำลังกายหนักๆ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ หรือเสียสละเวลาชีวิตไปทั้งหมด แต่ความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในระยะยาวมักเกิดจากการลงมือทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอนั่นเอง อีกอย่างคือการตั้งเป้าหมายใหญ่ อาจทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า หรือท้อแท้ตั้งแต่เริ่ม การเปลี่ยนแปลงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะช่วยลดความเครียดความกดดัน เพื่อให้ตัวคุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระที่หนักเกินไปที่จะทำ เมื่อเราทำบางสิ่งซ้ำๆทุกวัน มันจะกลายเป็นนิสัยส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเอง และจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในที่สุด วิธีเริ่มต้นใช้กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตประจำวัน หากคุณพร้อมแล้ว เราจะมาดูว่าจะนำกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ด้านการพัฒนาความรู้ คุณสามารถอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน้าต่อวัน เพียงแค่หนึ่งหน้าภายใน หนึ่ง เดือน คุณจะอ่านหนังสือได้มากถึง สามสิบ หน้าแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว หรือจะเลือกฟังฟังพอดแคสต์หรือคลิป YouTube ด้านการพัฒนาตัวเองดีๆ อย่างช่องของเราวันละ ห้า นาทีก็ได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการดูแลสุขภาพ ก็ให้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น หนึ่ง นาทีต่อวัน จาก หนึ่ง นาทีในวันแรก ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจนครบ สามสิบ นาที และให้ดื่มน้ำเพิ่มขึ้น หนึ่ง แก้วต่อวัน เพื่อช่วยให้ร่างกายสดชื่นและระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้นนั่นเอง หรืออาจจะเลือกพัฒนาทักษะโดยการฝึกทักษะใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่ง นาทีต่อวัน เช่นการเขียน การวาดรูป การพูดภาษาอังกฤษ จดบันทึกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในแต่ละวัน เพียงหนึ่งประโยคก็พอ ส่วนด้านความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ก็ฝึกชื่นชมหรือขอบคุณคนรอบข้างอย่างจริงใจวันละหนึ่งครั้ง หรือโทรหาหรือส่งข้อความถามไถ่คนที่รักวันละหนึ่งคน และอาจจะใช้เวลากับครอบครัวเพิ่มขึ้นวันละ สิบ นาทีก็ได้นะครับ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จกับกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืออย่ากลัวที่จะเริ่มต้นจากสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยเกินไป และทำให้วัดผลได้ โดยตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ อย่าลืมจดบันทึกความก้าวหน้าเพื่อจะได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง และอย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มแรงจูงใจที่สำคัญเลยคือ ขอให้คุณอดทนกับผลลัพธ์ ในช่วงแรกอาจไม่เห็นผลชัดเจน แต่เมื่อผ่านจุดหนึ่งไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ แม้กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังดูว่าทำง่าย แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ อย่ามองข้ามความสม่ำเสมอ แม้จะทำเพียงเล็กน้อย แต่ต้องทำทุกวัน อย่าใจร้อน การพัฒนาตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ต้องให้เวลากับกระบวนการ อย่าปล่อยให้ตัวเองหยุดแม้แต่วันเดียว จงอย่าท้อแท้เพื่อความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้านะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า อย่ารอให้พร้อม อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะมันจะไม่มีวันมา จนกว่าคุณจะเริ่ม เริ่มเล็กๆ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ทำให้ทุกวัน และวันหนึ่งคุณจะหันกลับมา และพบว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ที่นี่คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณหรือยัง ลองแชร์เป้าหมายเล็กๆของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ